สบายดีพี่น้อง เปิดภาพมาก็จะเห็นเครื่องเคียงแล้วก็เนื้อปลาเนาะ อันนี้ก็เป็นปลานิลเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูหมกปลานิลแบบลาวๆ ให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องชมเนาะ เป็นปลานิลประมาณ 7 ขีดเนาะ อันนี้ก็สิเป็นผักที่เฮาจะใส่ในหมกปลานิลหั้นแหละ มีผักอีตู่ แล้วก็หัวผัก เอ้ย ใบผักบั่ว ต้นผักบั่วนะพี่น้อง หรือว่าต้นหอมมักเล่นเนาะ มีตะไคร้ซอย อันนี้ก็เป็นตะไคร้ แล้วก็หมากพริก หมากพริกนี่จะบ่ใส่หลายเนาะ เพราะว่าเฮ็ดเพื่อเด็กน้อยกินนำนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดผู้ใหญ่กินเด็กน้อยกินได้สินะ ข้าวเหนียวจ้ำเด็กน้อยนะ ต้นหอม แล้วก็กระเทียม กระเทียมนี่ใส่แก้คาว ต้นหอมก็ใส่เพื่อแก้คาวอะไรให้มันหอมเนาะ แต่ขาดอย่างหนึ่งเนาะพี่น้อง ใบมะกรูด ลืมเอามาแต่นาพี่น้องเอ้ย <laughs> ลืมใบมะกรูดอยู่นาหลายอยู่ ลืมเอามา แล้วก็ผักชีบ่มีเนาะ ผักชีลาวหั้นนะ เฮาก็ใส่ส่ำผักที่เฮามีหั้นแหละเนาะ ผักชีก็ปลูกก็บ่ได้ ต้นมันกระจอดกระแจดไก่เคียเบิด ก่อนอื่นเฮาก็จะมาตำข้าวเบือก่อนเนาะ อันเนี้ยเป็นข้าวเบือ ข้าวเบือนี่ก็คือเป็นข้าวเหนียวที่เฮาหม่านี่พี่น้อง หม่าเอาไว้นึ่งแหละ ก็มาเฮ็ดข้าวเบือเนาะ ข้าวเบือใส่ในหมกปลา เฮาก็จะมาตำข้าวเบือกันเลยเนาะ บัดนี้เนาะ ตำข้าวเบือก่อนเด้อพี่น้อง ถ้ามันสั่นก็ต้องขอโทษขออภัยเลย ยับเข้ามาอีกหน่อยหนึ่ง น้องพลอยใสน่ะนอนเนาะ ในขณะนี้ พ่อเพิ่นก็บ่ได้ไปไสสองมื้อเลยพี่น้อง เป็นไข้หวัดลงคอไปบ่ได้เลย ปวดหัวหนักหัว เป็นไอ จะค่อยเป็นหวิดแล้วก็พ่อเป็นต่ออีก พ่อพลอยใส เราจะใส่ลงไปในนี้เลยเนาะ กระเทียมกับอันนี้ ผักพริก เฮ็ดหยังก็ต้องเผื่อเด็กๆพร้อม ว่าเด็กๆกะบ่ฮู้สิกินหยังแต่ละมื้อเด้ หลังจากที่เราตำไม่ตะไคร้กะนี่กะประมาณนี้เนาะพี่น้อง บ่ได้ละเอียดปานใด กะที่สิย้อยใส่ นี่แหละ กระเทียมกับหัวผักบั่ว หรือว่าหอมแดงนั่นเอง ตำบ่ละเอียดปานใดก็ได้เนาะ หัวผักบั่วกับกระเทียมนี่ พอบุบๆ ให้มันหอม คันมีผักชีลาวใส่นี่ โอ้ย สิหอมคักปานหยังเลย ใบมะกรูด เอาเข้ามามื้อน่ะกะใส่ตู้หลายมื้อ สี่ห้ามื้อแล้วมันแห้ง คิดว่ายังอยู่เด้พี่น้อง ก็เลยบ่ได้เอาเข้ามา บ่ได้เบิ่งเนาะ แห้งเบิด แห้งแล้วกลิ่นมันบ่หอมเด้ ก็เลยบ่ใส่ แห้งบ่แห้งจะประมาณนี้เนาะ <laughs> อยู่ในตู้หลายมื้อโพด เดี๋ยวขออนุญาตตำให้มันอันนั้นกว่านี้ก็เด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราก็ตำเครื่องแล้วไปนที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ปลาพลอยใสก็ไห้เลย โอ้ย ลูกก็ได้ แป๊บหนึ่งเด้อลูกเอ้ย มุกห่อก่อน เขามาหาขอบ่าวขอสาวก็จะบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย คนเนาะ คนให้มันเข้ากันหั้นเด้ หัวหางคางยาวมันก็ใส่ไปนำกันนี่เด้ มันคือถ้ามันบ่แข็ง อันคนมันบ่แข็ง หาทัพพีก็จักไปไส หาทัพพีก็บ่เห็น ปรุงเครื่องก่อนพี่น้องเอ้ย แป้งนัวก็มิดเฮาสั่ง ใส่แป้งนัวไปแล้ว เกลือใส่แล้วบัดนี้ ເຄິ່ງຊ້ອນ. ນ້ຳປາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂາດບໍ່ໄດ້ ກັບເຂົ້າລາວໆ ອາຫານລາວໆ ຂາດບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ນ້ຳປາແດກນົວໆລົງໄປ ທັບພີຕັກເຂົ້າ ທັບພີກັບເຄິ່ງໜຶ່ງ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າຈະພໍຫຼືບໍ່. ຄົນຍາກອີ່ຫຼີ ນ້ອຍບໍ່? ໄປຫາອັນນັ້ນກະລະມັງມາໃສ່ກ່ອນ ປ່ຽນໝໍ້ໃຫຍ່ກ່ອນ. ນອນແປັບດຽວໜຶ່ງຕື່ນແລ້ວ. ຄົນໃຫ້ເຄື່ອງມັນເຂົ້າກັນ. ບໍ່ຄາວເດີພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາຄົນຕອນມັນດິບນີ້ ຖ້າເຮົາບໍ່ຄົນແລ້ວເຄື່ອງມັນເຂົ້າ ມັນຈະຄາວ ມັນຈະບໍ່ຫອມ ຈະບໍ່ແຊບ. ເປັນຈັ່ງໃດ ຍັງບໍ່ໄຄບໍ່? ກິນຢາພັກກໍຍັງບໍ່ໄຄບໍ່? ອຸ້ມພອຍໃສອອກມາໃຫ້ລະ. ແຕ່ວ່າຊິຫຼາຍໂພດເນາະ ໝາກເລັ່ນ ສົ້ມເດ້.
ຕ່ຳໆ
ເມື່ອຍ
ປວດຫົວ ປວດຫົວ
ເປັນໄຂ້ນີ້ກໍປວດຫົວແຫຼະ.
ລອຍໄປໝົດກະຕົນກະໂຕ
ລອຍແລ້ວກໍ
ເມື່ອຍ.
ໃສ່ລົງໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ຜັກອີ່ຕູ່ ຕົ້ນຫອມ ປ້າ ໝາກເລ່ນ ເລ່ນນ້ອຍ.
ເອົາບໍ່ ເອົາບໍ່ ຂໍຊິແກະໃຫ້ ເອົາບໍ່ ເອົາບໍ່ ກິນບໍ່? ຫຶ ກິນເນາະ.
ຢ້ານແຕ່ໝາກເລ່ນມັນເຮັດສົ້ມນີ້ແຫຼ້ວ. ໝາກເລ່ນນະໃສ່ແກ້ຄາວນະ. ຄັນເຮົາບໍ່ມີໝາກເລ່ນ ເຮົາກໍ ຄັນຢູ່ຕາມໂຄກຕາມປ່າກໍໃສ່ໃບລະໂມງພີ່ນ້ອງ ໃບລະໂມງ ຫຼືວ່າໝາກຂາມ ໝາກຂາມເຮົາກໍໃສ່ເປັນຊິ້ນໂລດ ຫັກໃສ່ຂໍ້ຫຼໍ່ຂໍ້ແຂເດ້.
ດູດ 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 ຄົນເກັ່ງອະ ດູດ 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 ດູດ
ເຫັນແຕ່ຜັກ ບໍ່ເຫັນຮອດຕອນປາ.
ນີ້ມາເອົາໄດ້ ເຈົ້າບໍ່ກິນອີ່ມາເອົາໄດ້ ເຫັນໄໝ?
ກິນບໍ່ຄ່ອຍເບິດດອກ ປະມານສອງສາມເທື່ອດູດອີນາງ ປະມານນີ້ເນາະ.
ໄກ່ກີ້ມາແລ້ວ ໂອ້ ມາເອົານຳພໍ່ໃຊ້ກ່ອນ ບໍ່ໄດ້ນະ ເອົາດູດ.
ດຽວຈະມາຫໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ.
เดี๋ยวเราจะมาห่อกันเลย หลังจากที่เราปรุงเครื่องก็หน้าตาก็จะประมาณนี้เราจะมาห่อนะพี่น้อง ไม่เสียบจำเอ็น เสียบจามเสียบหยังค่ะเด้ กินแล้วก็บ่ได้ทิ่ม แล้วก็เก็บไว้ ห่อนั่นห่อนี่ อันนี้ก็สิเป็นใบตองใบตองเก็บมาเมื่อเช้าแล้วล้นไผ่เนาะพี่น้อง
มาแล้วบ่
คันว่าอัน มันแดด
ซื้อเกาะเอียมาให้แหน่อันหนึ่ง
เฮาก็จะบ่ได้ล้นไผ่เฮาก็ตากแดดให้มันหยบๆซะถ้ามันบ่หยบเฮาไปห่อแล้วมันจะแตกโป๊ะเปี้ยโป๊ะเปี้ยค่ะเด้
ฮะ เออเกาะเอียติดหัวหั่นน่ะ
มันจะแตกเฮาต้องล้นไผ่มื้อนี้มันครึ้มเด้สองมื้อเลยครึ้มพี่น้องเอ้ยฝนตกมื้อหนักละเมื่อวานนี่แล้วเมื่อวานนี่ก็ครึ้ม กลางคืนวานนี่กลางเว้นวานนี่ครึ้มมื้อนี้ก็ครึ้มเบิดมื้อบ่มีแดดก็เลยเผาไผ่เอา เดี๋ยวจะมาห่อให้เบิ่งเนาะห่อเขาก็ห่อบ่เป็นดอก ห่อมั่วๆไว้ซะแหละ กระโตกเขาก็ได้
อืมอืมอืม
งานยายลำนันนะโอ้ย
เอีย เอียใส่เอีย
รอเอี้ย อ่ะลูกลิ้นตัวนี้เยอะ
ซื้อเกาะเอียมาให้แน่อันหนึ่ง
เออลิ้นรถอย่าจิกของแม่เด้ออย่าจิกของแม่เด้อ อย่าจิกของแม่เด้อลูกเด้อ
ซื้อเกาะเอีย ซื้อเกาะเอียมาให้แน่เด้ออันหนึ่ง งานขายยาดูด
มกเนาะพี่น้อง อย่าดึงเด้อลูก
ปลาลูกปลา
มุกปลามุกปลาให้หลายกินข้าว
ชุบยังกิน อืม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 
ห่อนี้ได้นอบัดนี้นอ จุ๊บ ห่อนั่นนี่บอกพี่น้อง ข้างหม้อไว้จน โอ้ให้งามบัดนี้ ข้างหม้อไว้จนนั่น ผ่านเบิด บักลายหนึ่งเลย นี่เนาะ จะห่อนั่นนี่เลยเนาะ มุกใหญ่ซะด้วย มุกใหญ่ซะด้วย โอ้สิหาเชียวเชียวมันสิ ถึกมือตัวเองค่ะนะ หนึ่งมก เอามาไฟใช้อันนี้นี่ มุกใหญ่ๆโลด อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด ไปไป ไปไปอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันสิแทงมือ ผู้ไปเล่นผู้กระตุกน้ำผู้ไป เล่นตุกน้ำไป ผัก เอออย่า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  ลูกก็ได้ไอ้โจ้ว่ะ
เอาเนี่ย
ที่มาจับได้
เดี๋ยวไปได้เฮ้ยเฮ้ยจะไปย่านได้เฮ้ย
แซ่บเด้นี่เผ็ดเด้นี่
เฮ้ยมันเผ็ด เอากินเออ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 เฮ้ยเฮ้ย หืม
มันเผ็ดเด้อลูก
หืม
มันเผ็ดจะกินบ่ได้
เออเออเออเย่
มันเผ็ด
เออเย่
โอ้ยมันใหญ่โพด
เย่ เออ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 
เอ อ หมกปลาหมกปลา หมกปลากินกับข้าว เออ กินโลดลูกกินโลดกินโลดกินโลด กินโลดนมกินโลดกินโลดบ่ต้องมาให้แม่หรอก แม่เฒ่าแล้ว นมสำหรับเด็กน้อย กินโลดกินโลดกินโลด บ่มีไม้จิ้มฟันเนาะโอ้ เออหมกปลาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เฉียวดิ อย่ามาเบิ่งอย่ามาเบิ่ง มันอ่อนตัวนี้ บ่ได้ตัวนี้มันอ่อน ไม่อ่อนโพด ไม่อย่าแทงมือลูกไม่อย่าแทงมืออย่าเฮ็ดเฮ็ด เปลี่ยนดังใหม่ มึงไง จนหัก ช่องมกอย่าแทงไหมอย่า เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อย่าแทงเด้ออย่าแทงลิ้นเด้อ มันสิแทงถึงมือได้ที่ได้จากมุกเด้อพี่น้องเอ้ย มุกบักใหญ่ๆ ใส่ข้าวเบื่อเนาะมันจังข้นๆค่ะ แต่ละหมก เห็ดเอ็มเปม หมกที่สาม เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเขามุกเรียบร้อยเนาะ ตอนนี้เขาก็ห่อแล้วเป็นถีบร้อยเนาะพี่น้อง 2 3 4 5 6 6มุก
ไม่จะใส่เนี่ย
มีแต่มุกเฮาพี่ชังนี่สำหัวมาเงานี่
กิน
<laughs> ถ้าแม่นมุกน้อยๆได้อยู่ประมาณ10มุกผมแน่แต่ละมุก กินบ่เทือนเลยนะ มุกหนึ่งก็ยังอิ่มแล้วกินหลายคนเบิ่งแน่พี่น้องวักใหญ่ๆไม่มีความสวยเลยเอ็ดเป็ดอาดปาดอยู่ มุกแล้วหนึ่งแล้วจังแบ่งให้ยายไปกินอยู่นาเนาะ มุกในมุกในแห้งกระเต็ก กินสองคนนี่บ่เบิด สองเฒ่านี่กินมุกเดียวนี่บ่เบิด กินอยู่มันสามเทื่อบ่จัก ไอ้กะลีรอได้ เพราะว่าอยู่ในเฮือนคนมันหลายเนาะ เห็นมุกน้อยๆ มันไปจอกมาแจกหั้นนะพี่น้อง โอ้ย ใหญ่ๆ ไปเลย เห็นกินรอบเช้าแกะมุกหนึ่ง คันบ่อิ่มแกะลูก ลูกกินนม เดี๋ยวเราจะมานึ่งกันเนาะ วันนี้เนาะ นึ่งใส่หวดพี่น้อง อันนี้ก็เป็นตะไคร้ เอาอันนี้ลงไปก่อน ใบตอง จักว่าสิเต็มหวด จัก
จับเด้อ
ข่อยบ่ได้
แสบตาเด้อ
ว่าสิซื้อซึ่งอันเป็นเลดๆ ขาวๆ อันใดก็บ่ได้ซื้อ ซื้อเอาจากอันหนึ่ง เมื่อละหนึ่งมันจังสบาย
ยาลูกยา
ตอนนี้เขาก็ใส่หมกปลานิลเขาลงไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ก็จะมาปิดฝาก่อนมันนี่ สักพักหนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งว่า 30 นาทีไปแล้ว เขาจะสิเอาโตทั้งลุ่มๆ ขึ้นมาอยู่ทางเทิง เอาทางเทิงลงลุ่มเนาะ เพื่อให้มันสุกทั่วถึงหั้นนะ เอาอันนี้แหละปิดไว้พี่น้อง โอเคเนาะ ถ้าเบิ่งตอนมันสุกรสชาติว่าจะเป็นจั่งใดเนาะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาแกะให้เบิ่งเนาะ หน้าตาออกมาจะเป็นได
เผ็ดสุดเลย
ชิว
เผ็ด
ชิว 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 น้อง หน้าตาก็ประมาณนี้
เผ็ด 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 ไหน สะพอน
กระสอบเนื้อใส่เขียนมาจะไว้ครับ
สะพอน
ทางเรียนตารางเด้
โอเคเนาะพี่น้อง โอเคเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้เด้อ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องเฮาเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี สวัสดีไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบายเด้อ